ไอคอนสยามนะคะกับงาน Amazing Thailand Countdown 2020 อภิมหาปรากฏการณ์งานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ตระการตรามากเลยนะคะ เพราะว่า ทรู ค่ะเข้าร่วมสนับสนุนด้วย แล้วก็อย่างที่เราเล่าให้ฟังในหลายวันที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าจะมีการเคาท์ดาวน์ที่ต้องบอกว่านำนวัตกรรม True 5G มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ เพราะฉะนั้นไฮไลท์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะกับ True 5G Amazing Thailand Countdown 2020 ค่ะ
ค่ะ
Happy New Year!
นับเป็นการจัดงานเคาท์ดาวน์สุดยิ่งใหญ่อลังการในงาน Amazing Thailand Countdown 2020 อภิมหาปรากฏการณ์งานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อย่างยิ่งใหญ่ตระการตาระดับโลก ณ ไอคอนสยาม แลนด์มาร์คใหม่ของโลก ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งปีนี้ ทรู ได้เข้าร่วมสนับสนุน ผ่านการนำนวัตกรรม True 5G มาให้ทุกคนได้สัมผัสกับประสบการณ์ดิจิทัลเคาท์ดาวน์ครั้งแรกในเมืองไทยผ่าน True 5G Amazing Thailand Countdown 2020 ให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการนับถอยหลังก้าวสู่ปีใหม่แบบดิจิทัล สุดล้ำกับ True 5G เครือข่ายที่ดีที่สุด โดยปีนี้ ทรู ได้เปิดบริเวณ True Sphere ชั้น 4 ของไอคอนสยาม จัด Exclusive Countdown รองรับสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True Black Card คนพิเศษ โดย ทรู ได้จัดเตรียมดินเนอร์และเครื่องดื่มสุด Exclusive ให้ลูกค้าได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศคืนข้ามปีพร้อมชมการแสดงพลุสุดอลังการ บนจุดชมพลุที่ดีที่สุด มีไฮไลท์พิเศษการแสดงพลุแปรอักษรจาก True 5G ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกแห่งอนาคต โดยพลุทั้งหมดเป็นพลุรักโลกที่ผลิตจากข้าวเหนียวไทยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมการจัดแสดงสุดยอดพลุที่ยาวที่สุดในโลกบนโค้งน้ำเจ้าพระยา ประกอบด้วยพลุ7องค์ ในคอนเซปต์มหัศจรรย์พร7ประการ ถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์แผ่นดินไทย อันเจริญรุ่งเรืองด้วยชาติศาสตร์กษัตริย์ อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร และผืนน้ำอันเป็นบ่อเกิดแห่งการผลิดอกออกผล โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงปกครอง ให้ความร่มเย็นแก่ปวงชนชาวไทยมาช้านาน ซึ่งเป็นพลุ7องค์ที่ล้วนมีความหมายมหามงคลและอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษของปีนี้คือการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสุดล้ำสมัยมาให้ประชาชนได้สัมผัส ผ่านการ Greeting the World ซึ่งทาง ทรู ได้นำจอ Interactive True 5G Skyshot ครั้งแรกในเมืองไทย ที่ให้ทุกคนได้ร่วม Greeting the World กับสุดยอด Interactive Mapping Screen ใหญ่ที่สุดกว่า 4,000 ตารางเมตร เพื่อให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสกับประสบการณ์การถ่ายภาพแบบใหม่ โพสต์ภาพแห่งความสุขกับคนพิเศษหรือครอบครัว ผ่านสายตาของผู้คนทั่วโลก บนจอ True 5G Skyshot แบบ Real Time ที่สร้างความประทับใจในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แก่ผู้บริโภค คุณโอลิเวอร์ กิติพงศ์วีระเตชะ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบมจ. ทรู คอร์ปอเรชั่น บอกว่ากลุ่ม ทรู ในฐานะผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์ได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสุดล้ำสมัย มาร่วมส่งมอบความสุขในช่วงนับถอยหลังสู่ปีใหม่นี้ ผ่านการเปิดประสบการณ์ดิจิทัลเคาท์ดาวน์แบบตื่นตาตื่นใจ
อ๋อแน่นอนครับก็วันนี้เนี่ยในฐานะที่พวกเรานะครับชาว ทรู เป็นผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์ครบวงจรนะครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มความสุขให้กับคนไทยครับ นอกเหนือจากตัว True 5G Sky Shot นะครับอย่างที่พวกเราเห็นกันแล้วว่าได้รับการตอบรับนะครับอย่างค่อนข้างดีเลยวันวันหนึ่งเนี้ยเป็นพันกว่าคนเลยนะครับที่ได้มาถ่ายแล้วก็ขึ้นที่บนจอเนี่ยนะครับครับก็ขอให้ลูกค้า ทรู นะครับแล้วก็คนไทยนะครับผมในนามของคณะผู้บริหารนะครับแล้วก็พนักงานของ ทรู เนี่ยนะครับขอให้คนไทยทุกคนนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็มีปี 2020 นะครับที่เต็มไปด้วยความราบรื่นนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทำสิ่งใดก็มีแต่ความสุขนะครับก็ ยินดีมากครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเต็มความสุขให้คนไทยในครั้งนี้ครับ
และเพื่อเป็นการตอกย้ำการเป็นผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์ในช่วงค่ำคืนการนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ปี 2020 ทรู ได้จัดเตรียมเซอร์ไพรส์โดยนำ XR1 True 5G Robot เข้าร่วมเปิดงานกับประธานในพิธี เพื่อเป็นการสอดรับกับยุคดิจิทัล รวมถึงประชาชนให้ได้สัมผัสกับประสบการณ์ดิจิทัลเคาท์ดาวน์อย่างแท้จริง และในค่ำคืนงานเคาท์ดาวน์ ทรูยังมีของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทั่วประเทศและลูกค้า ทรู ที่สามารถลุ้นรับได้ผ่านทาง True ID Application อีกด้วย และประชาชนยังสามารถเข้าชมพลุงาน Amazing Thailand Countdown 2020 ย้อนหลังได้ด้วยเช่นกัน ผ่านทางเทคโนโลยี True 5G VR ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม 2563 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ True Branding Shop ชั้น 3 ไอคอนสยาม รวมถึง Join Interactive True 5G Sky Shot ที่ทุกคนยังสามารถเข้ามาสัมผัสกันได้ ตั้งแต่คืนวันเคาท์ดาวน์ 31 ธันวาคม 2562 ไปจนถึง 10 มกราคม 2563 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ถือเป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์ของการเฉลิมฉลองงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับเข้าสู่ศักราชใหม่ปี 2020 ผ่านการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี ให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสกับประสบการณ์ดิจิทัลเคาท์ดาวน์ครั้งแรกในเมืองไทย และยังเป็นการตอกย้ำให้แม่น้ำเจ้าพระยาสายประวัติศาสตร์ เป็นจุดหมายปลายทางสำคัญแห่งการท่องเที่ยว และเป็นแลนด์มาร์คของการเฉลิมฉลองค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ระดับประเทศ ที่มีชื่อเสียงไปในระดับโลก